กลับบ้านดึกๆ มืดก็มืด ทางก็เปลี่ยว รถก็หายาก ผีก็กลัว โจรก็ระแวง แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว เพราะกรุงเทพมหานครจัดโครงการกลับบ้านปลอดภัยไปกับเทศกิจ ฝ่ายเทศกิจจะจัดเจ้าหน้าที่พร้อมรถสายตรวจลงพื้นที่เพื่อดูแลช่วยเหลือประชาชนในซอยเปลี่ยวหรือพื้นที่เสี่ยงอันตราย โดยจะให้บริการรับส่งประชาชนทุกวันตั้งแต่เวลาสามทุ่มถึงเที่ยงคืน วิธีใช้บริการก็ไม่ยาก หนึ่ง เมื่อพบรถเทศกิจสามารถเรียกใช้บริการได้เลย สอง โทรแจ้งสำนักงานเขตเพื่อนัดหมาย สาม โทรแจ้งศูนย์เรื่องราวร้องทุกข์ หนึ่งห้าห้าห้า เพียงเท่านี้การกลับบ้านดึกก็ปลอดภัยหายห่วง